ค่ะก็เป็นคลิปต่อไปนะคะ ค่ะที่เราจะมาแกะอันนี้กันเลยนะ อาจจะถือสั่นนิดหน่อยนะคะ ถ้าเรามองในกล้องจะไม่เห็นนะคะ ขอตัดต่อนะคะ เตรียมกรรไกรมาตัดไว้แล้วนะคะ ขอตัดต่อค่ะ ตอนตัดมันก็เสียวนะคะ ไว้ค่อยบอกตอนตัดเสร็จแล้วกันนะ ค่ะก็ได้แล้วนะคะ นี่เหมียวโรดี้ นี่ทิฟฟานี่นะคะ เดี๋ยวหางค่อยใส่นะคะ เพราะว่าตอนจบคลิปอาจจะให้มันนั่งก็ได้นะคะ นั่นนะคะ ตอนที่เรารีวิวในกล่องคงไม่ถ้วนนะคะ แถมมันแกะได้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ ทรงผมเนาะ ลืมบอกไปเลยนะคะ ที่ตรงนี้มีไหมพรมแล้วก็จะมีก้างปลาสีดำนะคะ นี่นะ ก็จะมีสร้อยคอนะคะ แล้วก็จะมีกำไลสีแดง แบบยาวสีแดงนะคะ แล้วก็กำไลแบบนี้สีฟ้านะคะ เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้าก้างปลาสีแดง ส้นสูงสีดำนะคะ ส่วนทิฟฟานี่นะคะ ขอโทษค่ะ ก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนกำไลยาวนะคะ สีเหลือง กำไลแบบนี้ สีฟ้านะคะ สร้อยคอสีฟ้าเหมือนกันค่ะ ก้างส่วนรองเท้านะคะ ก็จะเป็นก้างปลาสีขาว แล้วก็รองเท้าส้นสูงสีแดงนะคะ งั้นเราไปรีวิวของอันนั้นกันเลยนะคะ ค่ะก็จะเป็นสแตนนะคะ เรายังไม่ต่อนะคะ แล้วก็หวีค่ะ ตา Monster High นะคะ ด้านไหนนะ โอเค ด้านนี้ถูกแล้วนะคะ ส่วนก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไดอารี่ค่ะ ก็จะเขียนว่า Monster High Tiffany and เหมียวโรดี้นะคะ อันนี้เราอ่านไม่ออกนะคะ มันน้อยมากเลยนะคะไดอารี่ เป็นรูปไฟนะคะ เหมือนด้านนี้แหละ ไฟหรืออะไรเราไม่รู้นะ ค่ะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าอันนี้มันเอาออกมาได้นึกว่ามันติดกาวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของ ทิฟฟานี่ นะคะพอซิฟอนี่ทิฟฟานี่นะคะ พูดผิดเนาะ อันนี้เราแกะพลาสติกออกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าของ เหมียวโรดี้นะคะ สีดำ ของทิฟฟานี่สีฟ้านะคะ จะเป็นรูป ขนนกกับ รูปหนูนะคะ หางหนูสีแดง ส่วน ขนอุ้ยขอโทษค่ะ ส่วนขนนกกับตัวหนูนะคะ สีฟ้าเหมือนกันเนาะ นะคะ ถ้าจบคลิปนี้แล้วเราจะไปประกอบกันนะคะ งั้น ไปดูกันเลย ค่ะ ที่บอกไปนะคะ ก็กระเป๋าเปิดไม่ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรือนานเกินไปก็ต้องขอโทษนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเป็นสองตอนนะ นั้นก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย